สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กันยานะครับ วันนี้เป็นวันเกิดผมเองครับ ผมจึงบอกแม่ว่า
ทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
โปรดของผมให้กินหน่อยเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดครับแม่ก็บอกว่าได้สิก็ไปหาหน่อไม้มาสิส่วนคุณแม่นี่แหละครับใบย่านางกับข้าวเบื่อแล้วพริกมาตำแล้วก็ใส่กระเทียมแล้วใส่ชะอมครับตำให้ละเอียดแบบนี้เลยครับหมกหน่อไม้ถึงจะอร่อยครับแล้วแม่ก็นำปลาร้านี่แหละครับมาสับให้ละเอียดเลยครับสับจนกว่าจะละเอียดแล้วเราก็ตำลงไประหว่างที่รอแม่ตำเครื่องผมก็มานั่งเถียงกับหมานี่แหละครับว่าฉันคือลูกตัวจริงหมาบอก
คุณ เอาครับ ใบ
โอ้ย ฉันนี่แหละคือลูกตัวจริงระหว่างที่ผมเถียงกับหมาแม่ก็ใส่หมูสามชั้นลงไปแล้วครับจากนั้นแม่ก็บิดเอาน้ำหน่อไม้ออกครับแล้วก็ใส่ลงไปในครกก็ตำให้ละเอียดเลยครับตำจนละเอียดถ่ายไม่ทันครับแม่ใส่ชูรสรสดีแล้วก็น้ำปลาลงไปแล้วครับหลังจากนั้นแม่ก็ห่อครับแล้วแม่ก็บอกผมว่าลองชิมดูสิผมบอกชิมได้ไงมันยังไม่สุกแม่บอกว่าทุกอย่างที่ทำนี่มันสุกหมดแล้วกินได้เลยเหลือแค่นึ่งเองเมนูนี้ก็เป็นเมนูโปรดของผมนั่นแหละครับแต่ทุกเมนูที่แม่ทำก็อร่อยหมดครับฝีมือแม่ไม่มีตกครับทำอะไรมาลูกกินได้หมดครับคืออร่อยหมดครับฝีมือแม่ผมหลังจากนั้นผมก็ตั้งหม้อแล้วใส่น้ำครับแม่ก็เดินเอาหม้อนึ่งนั่นแหละครับมาลงที่หม้อผมตั้งไว้หลังจากนั้นแม่ก็บอกว่าไม่ต้องไปไหนนะนั่งเฝ้าอยู่นี่แหละสามสิบนาทีสุกแน่นอนครับบอกไปต้องเอาหมูสามชั้นไปเจียวกับน้ำมันด้วยนะครับสามสิบนาทีเวลาช่างไวเหมือนโกหกเลยครับสุดท้ายก็สุกแล้วครับตักมาชิมเลยครับว่าจะอร่อยกันไหมแต่ก็การันตีได้เลยครับฝีมือแม่ผมอร่อยแน่นอนครับถึงขั้นตอนนี้ก็ถึงเวลารับประทานแล้วนะครับเพื่อนๆมา
หลัง ครับ เมนู หลัง หลัง ลืม มาครับ
ครับหมกหน่อไม้คุณแม่ครับ
กินข้าวด้วยกันครับฝากอวยพรด้วยนะครับสวัสดีครับ
ใส่อย่างนี้เลย แล้วก็ นี่ครับ ผักอะไรนะผักเกษตรบอก
กฐิน
ผักกระถินผักกระถิน ภาษาสวยเขาเรียก คลากระเซตอืม ภาษาไทยเขาเรียก ใบกระถินยอดกระถินนั่นแหละนี่นี่นี่ อืม อร่อยจริงๆครับหมกหน่อไม้คุณแม่ผมครับ อืม อืม เมนูนี้หมดข้าวครับ ห่อหนึ่งนี่ไม่เคยพอครับเวลากินข้าวนะครับ เป็นเมนูที่แม่ผมทำแล้ว อร่อย เป็นเมนูที่ผมกินแล้วนึกถึงบ้านนะ กินแล้วรู้สึกว่า มันได้ความรักความอบอุ่นจากคุณแม่นะครับ ถ้าชอบแนวในการทำคลิปแบบนี้ <coughs> หมาแย่ง ครับผม ก็นั่นแหละครับ ก็จะประมาณนี้แหละ แนวทำกับข้าว หรือว่าถ้าเพื่อนๆลองเอาสูตรหมกหน่อไม้นี้ไปทำดูนะครับ อร่อยจริงๆครับ สูตรแม่ผม โอเคครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้แย่งซีนเยอะนะหมาน้อยนะ